สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเรื่องจำนวนเชิงซ้อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมาชิกกลุ่มนะครับ จำนวนเชิงซ้อน การคำนวณค่าของ in เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวก ให้นำ n หารด้วย 4 นะครับ ถ้าเหลือเศษ 1 in เท่ากับ 1 แต่ถ้าเหลือเศษ 2 in ก็จะเท่ากับลบ 1 เศษ 3 in ก็จะเป็นลบ i นะครับ ถ้าลงตัวเป็น 0 ก็ in จะเป็น 1 นะครับ จงหาค่าของแต่ละข้อต่อไปนี้นะครับ ข้อ 1 in เอ้ย i กำลัง 25 บวก i กำลัง 37 ก็จะเท่ากับ i 4 คูณ 9 บวก 1ก็จะเท่ากับ i บวก i เท่ากับ 2i นะครับ ข้อ 2 ก็จะเป็นแบบนี้ครับ จงหาส่วนจริงและส่วนจินตภาพของจำนวนเชิงซ้อนต่อไปนี้ครับ 1 2 คูณ 3 ลบ i ส่วนจริงคือ 6 ส่วนจินตภาพคือลบ 2 2 ลบ 1 คูณ 3 บวก 3i ส่วนจริงคือ 3 ส่วนจินตภาพคือลบ 3 ครับ สังยุคของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ให้ z เท่ากับ a บวก bi เป็นจำนวนเชิงซ้อนสังยุคของ z คือ a ลบ bi สังยุคของ z คือเขียนแทนด้วย z เท่ากับ a บวก bi เท่ากับ a ลบ bi นะครับ นี่จะเป็นสมบัติของสังยุคนะครับ หยุดหยุดหยุด กดหยุด
Inverse นะครับ เอกลักษณ์การบวก เป็นเอกลักษณ์การบวกในระบบเชิงซ้อนนะครับ แล้วก็มีเอกลักษณ์การคูณ นี่คือตัวอย่างของเชิงซ้อน แล้วก็นี่คือตัวอย่างของการบวก แล้วก็นี่คือ inverse ของการคูณครับ ต่อมาเป็นค่าสมบูรณ์ของเชิงซ้อนนะครับ บทนิยามก็คือ ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อน a บวก bi คือจำนวนจริง 1กำลัง2 a กำลัง2บวก b กำลัง2 root นั่นคือค่าสมบูรณ์ของ a บวก bi เท่ากับ a กำลัง2บวก b กำลัง2แล้วก็ติดรูทนะครับ อันนี้ก็คือสมบัติของค่าสมบูรณ์เชิงซ้อนมี อยู่ เป็นข้อครับ หน้าต่อไป ครับ นี่คือ ตัวอย่างนะครับกำหนดให้ z 1เท่ากับ3ลบ 4i และ z 2เท่ากับ12บวก 5i ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อน z 1 z 2เท่ากับข้อใด ที่ทำครับ ก็ตามนี้ครับ อันนี้คือวิธีหาค่าครับ แล้วก็จากบททฤษฎีค่าสมบูรณ์ของ z 1 z 2เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ z 1ค่าสมบูรณ์ z 2จะได้ว่า ค่าสมบูรณ์ของ z 1 z 2เท่ากับ5คูณ13คำตอบก็คือ65ครับ อันนี้ก็คือ จำนวนเชิงซ้อนในรูปขั้วครับ กำหนดให้ z เท่ากับ a บวก bi เมื่อ a b c เท่ากับ r นะครับ โดยที่ z ไม่เท่ากับ0จะได้รูปเชิงขั้วของ z มีขั้นตอนดังนี้ครับขั้นตอนแรกนะครับ หา r จะได้ r เท่ากับ ค่าสมบูรณ์ของ z เท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองแล้วก็ติดรูทนะครับ อันที่สองก็คือ หาเซตานะครับ ได้จากแทนเซตาเท่ากับ b ส่วน a นะครับ3แทนค่า z นะครับ สูตรก็คือ z เท่ากับ r cos เซตาบวก i sin เซตานะครับ แล้วก็ อันที่สองก็คือ z เท่ากับ r cos ติดลบแล้วก็วงเล็บแล้วก็ติดลบเซตานะครับ บวกกับ i sin แล้วก็ติดลบเซตานะครับ อันสุดท้ายก็คือ z กำลังลบหนึ่งบวกเท่ากับ r กำลังลบหนึ่งแล้วก็วงเล็บในวงเล็บนะครับ ก็คือ cos เซตาลบ i sin เซตาครับ การเขียนในเชิงซ้อนในรูป z r cos เซตาบวก i sin เซตาเรียกว่าเชิงขั้ว ของ z และเซตา เรียกว่า argument ของ z ครับ
จงเขียนจำนวนเชิงซ้อนในรูปขั้ว 1 z เท่ากับ2บวก 2i r เท่ากับรูท4บวก4เท่ากับ2รูท2แทน0เท่ากับ2ส่วน2เท่ากับ1เซตาเท่ากับพายส่วน3เอ้ยพายส่วน4จาก z เท่ากับ r วงเล็บ cos เซตาบวก i sin เซตา z เท่ากับ2รูท2 cos พายส่วน4บวก i sin พายส่วน4เขียนเป็นคู่อันดับเท่าคือ2 2กับ0แล้วก็1 z เท่ากับ2เขียนเป็นคู่อันดับ2กับ0เขียนเป็นจุดใน บนแกน x บวก เซตา เซตาเท่ากับ0 2 z เท่ากับลบ3 i เขียนเป็นคู่อันดับ0ลบ3เขียนเป็นจุดในบนแกน y ลบ เซตาเท่ากับ3พายส่วน2 3 z รูท3ลบ i เขียนเป็นคู่อันดับรูท3ลบ1เขียนเป็นจุดในควอนตัม4เซตาเท่ากับ11พาย6การคูณและการหารจำนวนเชิงซ้อนในรูปขั้ว การคูณเชิงซ้อน บทนิยามให้ z 1 z 2เป็นจำนวนเชิงซ้อนโดยที่ z 1เท่ากับ a b และ z 2เท่ากับ c d การหารเชิงซ้อน บทนิยามให้ z 1 z 2เป็นจำนวนเชิงซ้อนโดยที่ z 1เท่ากับ a b และ z 2เท่ากับ c d